สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุลากันนะคะวันนี้มากินข้าวด้วยค่ะเด้อ แกงส้มกับแคบหมูแคบหมูกินใกล้จะเบิดแล้วค่ะ กุลิศกินใกล้เบิดแล้วนะแคบหมู มาเด้อค่ะพี่น้องมาแล้วว่าแซ่บหลายสั้นมื้อนี้ก็ได้ มาเด้อกินแกงส้มนำกันพี่น้อง หิวหลายแล้วล่ะ เด็กอีกแล้วค่ะมื้อเนี้ย แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งว่าแซ่บปานใด อร่อยค่ะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บขนาด อร่อยอร่อย จัดการเลยคุณเล็ก
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับ วันนี้ครูมันแจงส้ม แจงส้มหม้อใหญ่เลยวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ ก็จะได้ห่อไปกิน ที่โรงเรียนด้วย เพราะว่าตอน
ต้องซดเลยมั้งพี่เล็ก
เช้าไม่ค่อยมีเวลา
ใส่ถ้วยซดเลยมั้ย มันค่อยอร่อย
เอาที่
อ๋อพูดเอาถ้วยนี้นะ ซัดเลยเด้อค่ะพี่น้องคนละถ้วยรส มันก็จะได้สดตามสบายเลย เพราะว่าแกงหลายหลายค่ะพี่น้อง อร่อย สดเลยพี่เล็กไม่ต้องใช้ช้อนกลางแล้ว เพราะว่าเราทำเยอะ ใส่ผักกะหล่ำพี่น้อง ผักกะหล่ำ ผักกาดขาว พวกแครอทพวกอะไรไม่มีเลยค่ะอยู่ร้านค้าวันนี้หมดเกลี้ยงเลย ก็เลยบูรณาการใส่มะเขือเปราะ ใส่มะเขือเปราะเป็นผักพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน แกงส้มแกงส้ม กินตอนเย็น สบายท้องดีค่ะ
มาครับพี่น้องมา กดแกงส้มด้วยกัน สูตรครูพันธุ์ครับ
กินแกงส้มกับแคบหมูค่ะพี่น้อง แคบหมู EP ที่59จานใหญ่หนึ่งกูดิกินเบิดเดือซ้ำนี่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บสั้นมือ เปรี้ยว หวานเค็ม มาสามรสค่ะ เปรี้ยวนำหน้า หวานตามมา เค็มวิ่งตามหลังเพื่อน
หอมกระชาย
ปลาชิ้นใหญ่ๆเนี่ย เป็นพริกแกงที่ซื้อมาจากร้านค้าแล้วไม่ใช่พริกแกงส้ม ครูอำพันธ์ก็เลยมา ซื้อกระชาย กะปิแล้วก็หอมแดงตำใส่ ให้เป็นพริกแกงส้มค่ะพี่น้องแซ่บว่าซั่น แต่ว่าพริกเขาไม่ค่อยแดง แกงส้มออกมาก็เลยหน้าตาไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ไม่ใช่พริกแกงส้มโดยตรงไง ถ้าแกงส้มโดยตรงในตลาดเนี่ยเขาจะแดงแป๊ดเลยแหละ เป็นสีส้มๆนั่นแหละ
กล้วยนี่ทำไมมีแต่หัวอย่าง ขอ ทางโน้นนะ
สงสัยตอนมาทางพี่เบิด อ่ะคุณเรียกขา ตายแล้ว ซดน้ำค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อย หอมกระชายเหมือนคุณพี่ฤทธิ์ว่าเลย หอมหอมค่ะพี่น้อง กับข้าวมีสองอย่างด้วยค่ะพี่น้องนะ แคบหมู EP ที่59แคบหมูกับ แกงส้ม อร่อยจริงๆพี่ฤทธิ์แคบหมู กรอบกรอบ
กินหมดไปเกือบหมดจานแล้ว
ถึงว่าคุณฤทธิ์กินเอากินเอาแคบหมู เราว่ามันแซ่บท่านมือนะ เอาไปใกล้คุณฤทธิ์ก่อน ให้คุณฤทธิ์กินให้พี่น้องฟังด้วยค่ะ เราหย่ำเป็นตาแซ่บเลย คุณฤทธิ์เลย พี่ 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 ฟังเสียงยำได้ค่ะ โอ้โห กรอบบ่
กรอบครับ
สุดยอดไหมครับ
ครับ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่
10ครับ
ขอบคุณค่ะ แกงส้มผ่านไหม 3ผ่านไหมแกงส้ม ผ่าน เคี้ยวอยู่
แกงส้มก็ผ่าน
ครับ
อร่อย
คุณสามีเป็นคนตรวจสอบรสชาติอาหารด้วยค่ะพี่น้อง ว่าจิผ่านหรือบ่ผ่าน 3ผ่านไหมคุณฤทธิ์ 3ผ่านไหม
ผ่านครับ
3ผ่านหมดทั้งสองอย่างไหม
ครับ
ขอบคุณค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ สามีชมว่ากับข้าวอร่อย มีความสุขเป็นที่สุดเลยค่ะพี่น้อง นี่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  จัดโปรโมชั่นให้เลยตัวนี้ กรอบ แซ่บค่ะพี่น้อง กินเล่น EP ที่ 59 ไม่มีมันเลยค่ะ นี่ กรอบกรอบ มันบ่มีเลยค่ะ ครับ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปคำพันธุ์ก็จะประเด็นหลักของช่องนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน 3 เดือน สืบเนื่องมาจากครูพันธุ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญเชิงประจักษ์ว13 สาขาภาษาไทยค่ะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขยายผลเป็นวิทยาทานถ่ายทอดให้กับเพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แต่ก็ดีใจที่ ดีใจที่ FC หลายๆท่าน แล้วก็ผู้ปกครองนักเรียน ทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเยี่ยมชม ถึงแม้ว่าไม่ได้รับราชการครูแต่ท่านก็ถือว่าให้เกียรติครูพันธ์เป็นอย่างสูงเลยค่ะครูพันธ์ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ถือว่าท่านให้เกียรติมากเลยที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมคลิปการสอนของครูพันธ์นะคะ ถือว่าท่านตั้งใจที่จะเข้ามาให้กำลังใจครูพันธ์ครูพันธ์ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่น คุมพันธ์ยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ ว่าจะกลับอาทิตย์หน้า ไปเข้าพรรษา ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่พาพ่อไปหาหมอ วันเสาร์น่าจะได้พาพ่อไปหาหมอ แล้วก็จะไปเบิ้งมันสำปะหลังน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งมันสำปะหลังปะนี่หญ้าท่วมระเบิดละมั้งพี่เล็ก เพราะว่าอันไปครั้งที่แล้วก็นู่นได้ยังไม่เสร็จเลยหญ้าไปเบิ้งว่าหญ้าที่ท่วมมันคุมพันเบิดแล้วไปดูมันสำปะหลัง แล้วก็ไปเก็บพวกมะเขือเปาะมะเขือพวง เก็บไข่นะพี่นะ
ครับ
ไปเก็บพืชผักสวนครัวในสวนเศรษฐกิจพอเพียงมาเฮ็ดกับข้าวอยู่สระแก้วแล้วค่ะพี่น้อง มาทำกับข้าวกินที่สระแก้ว แล้วก็เป็นครูคำพันธ์ก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตของครูคำพันธ์ของครอบครัวคำพันธ์ตุลากัน ที่ยึดปฏิบัติตามรอยของคุณพ่องามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นค่ะ ต้องมีความเพียรพยายามความขยันหมั่นเพียรความอดทน เราจึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ แล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีนำด้วยค่ะพี่น้อง เราจะต้องกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา แล้วก็ต่อคุณพ่อคุณแม่ต่อคุณสามีคมพันธ์เนี่ยค่ะ คุณสำริดเนี่ยค่ะถือว่าเป็นพ่อคนที่สองคมพันธ์เลยค่ะ เป็นคนที่ดูแลคมพันธ์มาตลอด ตั้งแต่เรียนหนังสือเลยเนาะพี่เนาะส่งเสียเราเรียนอุปถัมภ์ค้ำชูก็ได้พี่ฤทธิ์นี่แหละค่ะ ที่ดูแลคมพันธ์ถือว่าเป็นพ่อคนที่สองก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ ก็คุณสำริดตุลากันคุณสามีก็สนับสนุนค่ะ ทุกอย่างทำงานเคียงบ่าเคียงไหลเคียงคู่กันมาร่วมทุกข์ร่วมสุข ก็จนประสบความสำเร็จในชีวิตราชการค่ะพี่น้อง แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่กุมพันธ์ก็ไม่มาถึงจุดนี้ ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้อง มีความขยันหมั่นเพียรมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำด้วยใจทำคลิปก็เหมือนกันค่ะทำช่อง YouTube เนี่ยค่ะ ที่ครูพันธ์มีประเด็นหลักคือถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อห้ามชมชื่น แล้วก็วิถีการดำรงชีวิต แบบพอเพียงทำไร่ทำนาทำสวน ที่ครูพันธ์ก็จะลงมือเฮ็ดคือกันนะคะลงมือทำเดินรอยตามคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน แล้วก็ทำ แคบหมูทำกับข้าว เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะพี่น้องไม่ได้เลิศหรูอลังการ เพียงว่าเรากินอยู่ แบบพอเพียง เราก็มีความสุขประหยัดอดออม อันนี้อย่างแกงส้มเนี่ยก็มีคุณค่าทางอาหารสูง อาหารครบ5 หมู่ค่ะพี่น้อง เราไม่ถึงขนาดว่าต้องทำกับข้าว4 อย่าง 5 อย่าง เรากินเราทำตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าเราก็อุ่นกินอีก ก็เป็นการประหยัด แล้วก็ตอนเย็นกินแกงส้มแกงส้มปลาอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะพี่น้อง นี่แหละเป็นการถ่ายทอดวิถีการดำรงชีวิตที่เป็นเรื่องจริงเลย ของครัวพันธ์ของครอบครัวครัวพันธ์ค่ะที่อยากถ่ายทอด ให้กับ FC ทุกท่านได้เข้ามาเชื่อมชม ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นกำลังใจให้ผู้ทำช่องทุกท่านนะให้ก้าวข้ามอุปสรรคไปให้ได้ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึงฝัน ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้าใจเราพร้อม เรามีความมุ่งมั่นต้องทำได้ ทุกอย่างแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นการสอนนักเรียน ครูต้องมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมุ่งมั่นทุ่มเทอุทิศเสียสละ สอนนักเรียนโดยจิตวิญญาณความเป็นครูนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ ทุกอย่างทำช่องถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจ สร้างสรรค์ ชิ้นงาน สร้างสรรค์คลิปตามประเด็นหลักของช่องที่เราได้นำเสนอไว้ นะคะแล้วก็ เคารพ กฎกติกาของชุมชน ทำประโยชน์เพื่อ ถ่ายทอด ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อชุมชนต่อสังคมต่อประเทศชาติ เราไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้ไปกระทบกับผู้อื่น ก็เป็นการถ่ายทอดเกี่ยวกับวิถีชีวิตครอบครัวคุมพันธ์ คุณสามีแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ทางบ้านสมาชิกในครอบครัวเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ไปถ่ายทอด ที่ เป็นประเด็นอื่นๆที่นอกเหนือจากที่ภูมิพันธ์ได้เขียนประเด็นหลักของช่องไว้ 3-4 ประเด็นแล้วก็มีน้องแมวค่ะ ภูมิพันธ์เลี้ยงแมวค่ะพี่น้องเลี้ยงแมว7 ตัว ก็ถือว่า รักเหมือนลูกเลยค่ะดูแลน้องแมวเป็นอย่างดี7 ตัวที่อยู่กับภูมิพันธ์ อันนี้ก็ถ่ายทอดให้กับ FC ได้ดูด้วยเพราะว่ามี FC หลายท่านที่ชอบน้องแมวค่ะ ก็ถ่ายอัปเดตให้ FC ได้ดูทุกวันเป็นการแสดงถึงความรักความเมตตากรุณาต่อ สัตว์ต่อน้องแมวค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะอิ่มแล้วค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ